คุณครู Rita นะครับจาก Kirkeskov นะครับได้ติดต่อขอนำนักเรียนมาเรียนรู้พระพุทธศาสนาและการปฏิบัติธรรมณวัดพระธรรมกายคอร์ซัวร์ ลุสท์สโกวครับ หลังจากที่คณะนักเรียนเดินทางมาถึงที่วัดแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการปฐมนิเทศ เรื่องความเคารพต่อพระรัตนตรัย จากนั้นก็มีการสอนวัฒนธรรมชาวพุทธนะครับก็คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ แล้วก็มีการสอนวิธีการนั่งสมาธิ พร้อมทั้งรับชมสื่อวิดีทัศน์เพื่อความเข้าใจในพระพุทธศาสนา ก่อนที่ผู้แทนนักเรียนครับจะได้น้อมถวายพานธูปเทียนแพและพานดอกไม้แด่พระอาจารย์ จากนั้นมีการสวดมนต์บูชาพระนะครับ แล้วก็แนะนำการปฏิบัติธรรม ตอบคำถามต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและก็สมาธิ นักเรียนทุกคนนะครับก็ได้มีโอกาสเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธโดยผ่านกิจกรรมงานบุญพิธีต่างๆ เช่นการถวายพระไตรนะครับ การตักบาตรกรวดน้ำรับพรพระ มีการปิดทองนะครับ แผ่นทองดวงแก้วแห่งความสมปรารถนา ก่อนกลับครับคณะนักเรียนและก็คุณครูจาก Kirkeskov นะครับก็ยังได้รับชมวัดได้ร่วมกันรับประทานอาหารนะครับ ซึ่งตลอดกิจกรรมคุณครูและก็นักเรียนมีความประทับใจในกิจกรรมต่างๆมาก แล้วก็ได้กล่าวขอบคุณทางวัดสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นของทางเจ้าหน้าที่ โดยนักเรียนนะครับก็ยังได้เขียนความประทับใจในประสบการณ์ครั้งนี้ ว่าพวกเขาตื่นเต้นมากที่ได้มีความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและการนั่งสมาธิ โดยน้องๆบางคนนะครับได้บอกว่าเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากจากการนั่งสมาธิทำให้เขาผ่อนคลาย มีความสุข สบายใจแล้วก็ใจสบาย และนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเขามากเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นภาพนะครับที่เราได้เห็นว่าวันนี้นะครับ แม้ว่าจะอยู่ที่ผืนแผ่นดินใดก็ตาม แต่ก็สามารถเข้าถึงความสุขภายในได้ง่ายๆ ด้วยการให้โอกาสกับตัวเองนำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 อย่างสบายๆนั่นเองครับ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกกิจกรรมงานบุญของวัดไทยในต่างแดนนะครับ